แฟนคลับต่างเฝ้ารอความสำเร็จของน้องยูกิเพ็ญผกายายสิทธิ์โอ้ย
ค่ะ สำหรับน้องยูกิไหทองคำนะคะ
ค่ะ
พี่น้องคะกะถือว่าปังแห้งคือกันสาวคำพ้อย
อืม ช่วงนี้คืองานเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็
เยอะมาก
อืม เยอะเยอะจริงๆ
เยอะมาก
แล้วทีนี้สำคัญที่เราจะพูดในวันนี้คือ
ค่ะ
แฟนคลับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ต่างเฝ้ารอวันที่ยูกิประสบความสำเร็จในชีวิตที่น้องตั้งวักอ่าตั้งหวังไว้
ค่ะ
ก็คือ อ่า บ้าน
อืม
นั่นเอง พี่น้องคะ
ถือว่าน้องยูกิไหทองคำประสบความสำเร็จอย่างมากพี่น้องคะ
อืม ค่ะ
อายุแค่นี้สาวคำพ้อยสามารถสร้างบ้านราคาหลายสิบเลยค่ะพี่น้องคะอืม
อืม แมน
ราคาเป็นสิบเลยค่ะถือ
ค่ะแล้วที่สำคัญบ้านหรือวัง
เออ
แฟนคลับถกเถียงกันป๊าดยูกิ บ้านหรือวังหรือคฤหาสน์เออ
คฤหาสน์ คฤหาสน์เลยแหละ ค่ะ
ค่ะ
เกินเกินอีหลีค่ะสำหรับน้องยูกิไหทองคำถือได้ว่าเป็นเด็กน้อยที่กตัญญูแล้วน้องยูกิเป็นคนที่ประหยัดแห้งสาวคำพ้อย
แมน ค่ะ
แม้กระทั่งพ่อตุ้มหรือแม่อุ้มเองนะคะบอกถึงลูกสาวนี่บอกว่ายูกินะเขาเป็นคนที่บ่ติดบ่ติดแบรนด์
อืมบ่ติดหรู
บ่ติดหรูค่ะเป็นคนที่เก็บหอมรอมริบริบได้ดีค่ะสำหรับน้องยูกิไหทองคำแล้วที่สำคัญพี่น้องคะตอนนี้ค่ะเฮาสิพามาอัปเดตบ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะคือแม่ๆที่อ่าเขาเอิ่นว่าแม่ๆที่ร่วมกันนะคะซอยกันสนับสนุนซอยกัน support น้องยูกิไหทองคำค่ะ ตอนนี้โอ้โหสาวคำพ้อย
ค่ะ เป็น
ภูมิใจแทนอีหลี
แม่นสมกับพี่น้องแบบทุ่มเททำงานทั้งทำงานทั้งเรียนทั้งอะไรต่างๆ
อืม
รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการที่น้องแบบหยดเหงื่อที่แลกมาเนาะ
อืมแม่นค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้บ้านเนี่ยเกือบจะแบบกำลังจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะเพราะว่าแม่อุ้มแม่นบอกแม่อุ้มวังได้อัปเดตบางเหมือนก่อนเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออเนี่ยว่าบ้านถึงนี้ถึงนี้แล้วนะเนี่ยค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะอ่า
อืมให้พี่น้องเบิ่งแหน่โอ้โฮ
นี่ค่ะ
บ้านหลังใหม่ยามแลง
อืม
ให้ดูวันนี้
โอ้โฮ ใหญ่อลังการงานสร้าง
อ้วนไหมอ้วนไหม
อืม
อ้วนอ้วนบรรยากาศบ้านใหม่ตอนหกโมงเย็น
พู้นน่ะพี่น้องเบิ่งดู
ตอนนี้เทคานบนคานบนแมันบ่พ่อเทคานแมันบ่เอินคานบนแมันบ่พ่อคานบนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอหลังคาเซ็ตตัวก็จะเทพื้นเทพื้นติบัดเนี่ยแม่นบ่แม่นบ่บรรยากาศ
อืม
บ้านเราตอนเย็นๆบรรยากาศดีมาก
โอ้โฮ ใหญ่มาก
แล้วก็เทเสาเทเสาหลังคากับกอพร้อม
โอ้
หลังเบ้อเร่อเลย มาเบิ่งคักๆแล้ว
ว่าตั้งแต่ความ
ค่อยๆไปค่อยไปว่าหลังใหญ่มาก เอาจริงๆพี่หลังใหญ่มาก
เรียน
ถือว่าเป็นรูปเป็นร่างใหญ่กว่านี้เด้สาวคำพ้อย
แม่
มากแจกก็
จ้ะ
เต็ม ถ้าเราดีๆก็ดีไหม
อืม
ก็ได้
อื้อหือใหญ่
ได้
ใหญ่คัก
มาก
เลยเหรอ
เนาะยาย
ใหญ่
พู้นน่ะ
เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ
อืม
อืม นี่แหละค่ะพี่น้องคะสมกับหยาดเหงื่อแรงงานของน้องยูกิไหทองคำเพราะว่าน้องเป็นคนทำงานหามรุ่งหามค่ำอีหลี
นี่ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่มีคำว่าเหนื่อยกับยูกิ
อืม
ไม่มีคำว่าท้อสำหรับยูกิไหทองคำพี่น้องคะสู่แห้งสำหรับเด็กน้อยผู้นี้
ค่ะ แม่น
อายุสิบเจ็ดเข้าสิบแปดได้แค่เดือนสองเดือนแค่นั้นเองสาวคำพ้อยถือว่า
แม่นค่ะ รู้สึก อ่า
สุดยอด
จั่งใดล่ะพี่น้องคะ เก่งแรง รู้สึกภูมิใจแทนพ่อกับแม่น้องมากมากที่มีลูกแบบเก่งแล้วขยัน
เก่ง ค่ะ แล้วกว่าจะมาเป็นยูกิ
เออมีพรสวรรค์มีอิหยัง ค่ะ
ไหทองคำกว่าจะมายืนอยู่จุดนี้ได้บ่แม่นเรื่องง่ายจักเม็ดสาวคำพ้อย
อืม
ผ่านอุปสรรคดราม่ามากมายหลายอย่าง บางครั้งน่ะเฮาเป็น เอฟ ซี ซื่อๆเฮาเข้าไปอ่านพ้อเฮายังรู้สึกว่าโอ้โฮ
บั่นทอนจิตใจมาก
บั่นทอน เสียสุขภาพจิตแรงอีหลีพี่น้องคะแล้วถ้าเป็นตัวน้องเองน้องเชื่อมั่นว่ายูกิไหทองคำเนี่ยอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์สาวคำพ้อย
ค่ะ อืม
ดีบ่ดีน้องเข้ามาตอบเองพร้อม
ค่ะ อันไหนที่มันทนไม่ได้แล้วเนาะ
อ่า อ่า
เราก็ทนบ่ได้ดอก เราก็ต้องออกมาตอบ บางครั้งก็มีน้องก็ตอบบ้างอืม
แล้ว บางอย่างคือหนักถึงหนักมากก็มีนะ
ค่ะ
แรงถึงแรงมากก็มีนะสำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ คนที่ไม่ชอบนั่นแหละสาวคำพ้อย
อืม ค่ะ
คนที่บ่มักนั่นล่ะ แต่ว่าเขามาก่อนหมู่ดีดีดอกคนบ่มักนั่นน่ะ
<chuckles> แม่นบ่
นี่ล่ะค่ะกว่าเงิดหลาย
งึดอยู่เนาะยายเนาะ ค่ะ
แล้วน้องยูกิของเฮาเพิ่นก็ผ่านซุมื้อนี้บอกเลยว่ายูกิไม่เหมือนเดิมแล้ว
ใช่
ยูกิไหทองคำคือเข้มแข็งหนักแน่น กว่าจะมายืนอยู่จุดนี้ได้คือผ่านมามากมายหลายอย่างเหลือเกินค่ะ
อืม
ค่ะแล้ว
กว่าจะมาเป็นยูกิในวันนี้คือแต่เราเว้า เราเว้า เราติดตามน้องมาแต่โดนพี่น้อง
ใช่ค่ะ
สังเกต สังเกตดูมาเรื่อยเรื่อย
ความความเติบโตของน้อง
แม่นค่ะ
ค่ะ ความเติบโตของยูกิถือว่าเป็นเด็กน้อยที่เขาเอิ้นเป็นคนมุ่งมั่นในการที่จะทำงานแล้วก็เป็นคน
รู้สึกว่าไกลมาก อืม
ตั้งตั้งใจเจ้าของที่จะเดินหน้า
ค่ะ
เป็นคนที่ไม่หยุดอยู่กับที่ยูกิไหทองคำบอกเลยว่าเป็นคนทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วอยู่ตลอด
อืม ค่ะ
คือน้องจะคิดแบบคิดค้นหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้กับ
อืม
ตัวเองแล้วก็ถ่ายทอดออกมาให้แม่ๆได้เห็นแบบสิ่งแปลกใหม่อยู่ตลอด
ค่ะ
คือปรับปรับโตอยู่ตลอดหาคิดค้นอันใดที่แบบดีๆเข้ามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นตลอด
อืม ไม่แปลกที่
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับจะต่างตกหลุมรักต่างฮักอีหลายแฮ่งหลายปานนี้บ่แปลกเลยพี่น้องคะและที่สำคัญรักคนไม่ผิดด้วยเนาะ support คนไม่ผิดติดตามคนไม่ผิด
แม่น เพราะ แม่น แล้วขอบอกยูกินี่เป็นคนที่มีความจิตใจที่มุ่งมั่น มีช่วงหนึ่งพี่น้องสาวคำพ้อยชับยายสิจะขอเว้าถึง
อืม
มีช่วงหนึ่งที่มีคอมเมนต์บอกว่าน้องน้ำหนักขึ้นหน่อย
ค่ะ
น้องอ้วน
อืม อืม
แล้วเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาพี่น้องยายสิเห็นแม่อุ้มเพิ่นเอาลงน้องยูกิคือตั้งใจมากกับ
ค่ะ
คือที่เว้าร่วมกันนี่คือจะบอกว่ายูกิไหทองคำมีคนมุ่งมั่น เป็นคนที่ตั้งใจสิเฮ็ดหยังแล้วคือเฮ็ดแล้วน้องก็ออกกำลังกายสาวคำพ้อย
อืม โอ๊ยได้เบิ่งอยู่ยายหุ่นคือแบบป๊า
สุดยอดบ่โอ้โหคือปั้นเอามาเลยนี่ไปเฮ็ดแหน่เจ้าลงจากหาโลกับจักหน่อยแหน่
ด แม่นค่ะ โอ้ยยายจิตก็ได้ แต่หันเดี๋ยวพี่น้องคะขออ่านคอมเมนต์ก่อน
เออ ค่ะ
อ่านคอมเมนต์หลังจากที่แม่อุ้มเนาะ อ่าแม่อุ้มมะตูมนี่แหละได้เอาคลิปลงแล้วมีแฟนคลับมาดูเยอะแยะมากมายแล้วก็คอมเมนต์แฟนคลับก็เยอะมากเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วคนก็ว่าน้องยูคะบ้านหรือวังคะลูกหลังใหญ่แท้อ่า
ค่ะ
อันพ่อแม่คงภูมิใจมากนะคะที่ลูกบ้าน
ภูมิตัวเนาะ
ที่ลูกอะสร้างบ้านในฝันให้อืมสุดยอดเลยค่ะบรรยากาศดีมากบริเวณบ้านเนาะ
อืม สุดยอดค่ะ
อ่า แล้วคนว่านึกภาพวันขึ้นอันบ้านใหม่คงสวยงามภูมิใจกับครอบครัวจริงๆอ่าเราก็นึกเหมือนกันเลยอยากเห็นแบบความสำเร็จของน้องแล้วก็ความภูมิใจของน้องในตัวน้อง
อืม
เอฟ ซี แสดงความยินดีกับน้อง
ค่ะ
เนี่ยพี่น้องแล้วทีนี้แฟนคลับของน้องยูกิเนาะเพิ่นก็เว้าดีเด้เพิ่นเว้าเพิ่นแบบเออแบบ
บอกเลยสาวคำพ้อยยายสิขอบอกว่า
จั่งใดล่ะยาย
พลังบ้านฮักน้องยูกิเป็นคนที่น่ารักหมดสุคน
อืม
จริงๆ ขนาดที่เราทำข่าวเนี่ยสังเกตดูคอมเมนต์นะ
ค่ะ อืม
มีแต่คนเข้ามาให้กำลังใจยายสิทธิ์กับเว้าซ้ำนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าแม่ๆเขามาให้กำลังใจเฮาคือกำลังใจนี่คือแบบมันสุดยอดอีหลีกับสำหรั่บคนทำงานเนาะค่ะถือว่าเป็นพลังบ้านฮักที่เหนียวแน่นแล้วก็เป็นคนที่น่ารักทุกคนน่ะสาวคำพ้อย
แม น ค่ะ อืม
อืม
นี่แหละยายมื้อนี้เราก็มีข่าวเนาะมีข่าวเรื่องราวอ่าการอัปเดตบ้านของน้องแล้วก็แฟนคลับต่างเฝ้ารอความสำเร็จของน้องยูกิอย่างมากมายเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะใกล้แล้วพี่น้องคะบ่น่าจะเกินปีใหม่เสร็จแท้ๆคิดว่านะ
อา อืม อู้ยายแต่ก็หลังใหญ่แบบสุด
มันแต่ว่าต่อเติมไปเรื่อยๆ การสร้างบ้านบ่หยุดกับที่ดอก
เนาะ
ถ้าเบิ่งค่ะรอความสำเร็จออกมามื้อใดเดี๋ยวเราสิมาอัปเดตอีกเที่ยหนึ่งค่ะพี่น้องคะ
ค่ะ ก็ต้องรอดู ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะสาวคำพ้อย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ